เยอะเลยค่ะเห็นไหมพักไปก่อนอะไรนะอีกทีสิ สวัสดีค่ะปาปาภานะคะค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนทุกคนทำสลามทำสลามจากน้ำยากลีเซอรีนบอแรก เอาแบบแบบทำสลามจากน้ำยากลีเซอรีนบอแรกเพียงแค่ขวดเดียวนี้เท่านั้นนะคะเราจะมาทำสลามรุ้งกันค่ะ รุ้งมีสีอะไรบ้างคะเพื่อนๆรุ้งมีทั้งหมดเจ็ดสีนะคะวันนี้เราจะมาทำเจ็ดสีกันเลยแต่ว่าเราจะทำแบบน้อยๆน้อยๆแล้วเอามาเรียงเป็นสีๆแบบนี้โอเคปะ work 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 และเราจะทำให้เขาเป็นสีรุ้งแบบใสๆด้วยนะคะไม่ใช่เป็นสีขุ่นเนาะเพราะฉะนั้นเราจะทำคู่กันกับนี่เลยค่ะกาวน้ำใสค่ะใครอยากดูแล้วว่าจะง่ายได้และสวยขนาดไหนขอคนละหนึ่งไลค์และเราตามไปดูกันเลยตอนแรกก่อนที่เราจะไปทำสลามนะเราจะมาผสมกลีเซอรีนบอแรกก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ทั้งหมดสามช้อนค่ะ
หนึ่ง สอง
สามถ้าทุกคนไปทำปริมาณน้อยนะก็อย่าลืมค่ะกลีเซอรีนหนึ่งแล้วก็น้ำสี่นะคะใส่น้ำไปสิบสองค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
คนเลยค่ะ คนจนกว่ากลีเซอรีนบอแรกจะกลับไปใสนะคะแค่นี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะปิดฝารอไว้เลยนะเราก็ใส่กาวลงไปค่ะประมาณกี่ช้อนดีเดี๋ยวดูก่อนนะหนึ่ง
สอง สาม สี่
กาวประมาณสี่ช้อนนะคะเพราะเราจะทำทั้งหมดเจ็ดสีนะคะแล้วก็ให้ใส่สบู่เหลวนะคะหรือว่าแชมพูแบบใสนะคะเราจะแบบไปขโมยจากโรงแรมมาก็ได้นะคะใสเหมือนกันค่ะแต่ถ้าสีนี้เราต้องทำกับสีแดงสีส้มสีที่มันชัดๆเนาะใช้อะไรก็ได้นะคะ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะแชมพูก็จะทำให้เขายืดมากยิ่งขึ้นค่ะสีแรกที่เราจะทำคือสีแดงเดี๋ยวเราจะเรียงตามลำดับไหลไปเลยนะเราจะใส่ให้สีเขาชัดๆเลยนะคะลองใส่ไปสองหยดก่อนหนึ่งสองแล้วก็คนถ้ายังชัดไม่พอก็ใส่เข้าไปอีกค่ะโหชัดพอไหมคะ <laughs> พอไหมคะเอิ่ม สองหยด ก็โอเคเลยนะโหสีสวยมากทุกคนเห็นไหมเลิศจากนั้นนะคะเราก็จะใส่น้ำยาทำสลามลงไปจะใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนก่อนนะคะแล้วก็คน นี่เห็นไหมเริ่มจับตัวเป็นก้อนเซอร์ไพรส์ไหมคะทุกคน ทำง่ายมากๆเลยเห็นไหมโอ้ ยืดค่ะก็รวมๆแล้วใส่ประมาณสองช้อนนะคะก็จะเป็นสลามเลย เอามือจับเลยนะคะเป็นยังไงคะดูสิโอ้ เป็นสลามแล้วเห็นไหมคะแล้วสีสวยมากๆค่ะเห็นไหมสีสวยไม่แพ้น้ำยา Papapha เลยเห็นไหมคะ ข้อเสียของเขาก็คือเขาจะขึ้นลาแค่นั้นเองเนาะเราต้องเล่นแล้วก็รีบทิ้งค่ะนี่สีแดงสวยมากแกติดมือหน่อยๆเห็นไหม เดี๋ยวเราจะมาทำให้ครบทั้งหมดเจ็ดสีเนาะแล้วเราก็จะพักเอาไว้ค่ะใส่แยกไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งใส่รวมเนาะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะกลืนสีไปกันหมดเลยนะคะ จิ้มฟินมากนะเดี๋ยวจิ้มให้ดู นี่เห็นไหม ขนาดมีน้อยนะ แล้วไม่ได้ใส่ไหมด้วยเนี่ยยังจิ้มฟินขนาดนี้ เป็นยังไงบ้างน้องๆเปิดเทอมกันวันแรกๆเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะอย่าลืมคอมเมนต์เมาส์มอยกันใต้ล่างคลิปนี้ได้นะ ว่าเจอเพื่อนใหม่ไหมแล้วใครสอบได้ที่เท่าไหร่กันบ้างนะคะคอมเมนต์บอกบ้างเนาะ เดี๋ยวเราจะไปทำสีต่อไปกันเลยค่ะนั่นก็คือสีส้มนั่นเองสีแดงสวยมากแกสวยอ่ะสวยมากสีต่อไปนะคะที่เราจะเอามาทำก็คือสีส้มนั่นเองนะคะถ้าไม่มีสีส้มให้เราใช้สีเหลืองกับสีแดงนะผสมกันคนละหนึ่งหยดก็จะเป็นส้มละจ้า ถ้าหกไปแม่ด่าแน่เลยจ้า นี่ค่ะคนเลยนี่โอ้โหคล้ายสีแดงมากค่ะสีส้มโอ้โหแจ่มมาก
เยี่ยมมากๆเลยค่ะ
นี่ได้สีส้มแดงมาแล้วนะคะเหมือนส้มแดงเลยนะเบอร์นี้เลยค่ะแจ่มมากเราก็ใส่น้ำยาทำสลามลงไปค่ะ
อืมคนเลย
เห็นไหมคะเริ่มจับตัวเป็นก้อนคือเลิศมากค่ะ
ยังไม่เป็นก้อนดีนะคะใส่ไปอีกนิดนึง
ใส่มากมันก็จะแข็งได้เหมือนกันนะคะก็จะเล่นไม่ค่อยยืดเท่าไหร่นะคะก็ต้องค่อยๆใส่เหมือนกันนะเหมือนน้ำยาทุกตัวเลยค่ะ เราก็ได้สีส้มแดงมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำสีต่อไปกันเลยค่ะสวยจังเลยอะส้มแดงนี่นะคะสีต่อไปที่เราจะทำนั่นก็คือสีเหลืองนั่นเองต้องใส่ไปสองหยดเลยนะคะเพื่อให้เขาแจ่มๆค่ะคนสิคะ นี่อันนี้คือสีเหลืองนะคะเหลืองมะนาวค่ะเห็นไหมเหมือนเลมอนเลยถูกไหมคะ ใส่น้ำยาทำสลามลงไปค่ะ ง่ายไหมคะทุกคนง่ายมากๆเลยแล้วก็สามารถเนรมิตนะคะสลามของเราเป็นสีอื่นๆได้อีกมากมายเลยเห็นไหมเลิศมากจ้านวดนวดคนๆก็จับตัวเป็นก้อนเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำสีให้ครบนะคะทั้งหมดเจ็ดสีแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ ตอนนี้เราก็ทำสลามครบแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ มีสีไหนเกินมาบ้าง <laughs> นี่นะสีชมพูนะคะ อะไรเอ่ยไปเข้าพวกเนาะ อันนี้เป็นสีแดงนะคะ เห็นไหมแดงค่ะ อันนี้เป็นสีส้ม แต่ว่ามันไม่ค่อยส้มค่ะ มันแบบออกเป็นแดงส้มไปซะมากกว่าค่ะ ก็เลยคิดว่ามันเหมือนกันเกินไปอ่ะ ก็เลยทำมาสำรองนะ อันนี้เป็นสีเหลืองค่ะ ดูสิ เหลืองยังจะดูเหมือนส้มมากกว่าอีกอ่ะ โอ้ย อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะ นี่สลามน้ำเงินทำครั้งแรกเลย อันนี้เป็นสีฟ้าค่ะ ดูสิคะสีฟ้า อันนี้เป็นสีม่วงค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นสีเขียวนะคะ สีที่แถมก็คือสีชมพูนั่นเองนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราจะเอามาใส่ชามกัน แล้วก็มาลองดูว่าเป็นสีรุ้งจะสวยขนาดไหน ค่อยๆใส่ไปทีละสีเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ส้มด้วย เหลืองด้วยนะคะ <laughs> ไม่เป็นยาวๆเลย น้ำเงินด้วยค่ะ น่าจะทำให้เขาเป็นยาวฟ้าด้วยค่ะ สีม่วงด้วยค่ะ สีเขียวด้วยค่ะ ครบหรือยังคะ เห็นไหม ครบแล้วอะ เอาสีชมพูไว้ตรงนี้แล้วกัน ในอะไรเอ่ย ไม่เข้าพวกนะคะ <laughs> สวยอ่ะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน ไหนใครชอบเหมือนกันนะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์เลยว่าสวยสดงดงามขนาดไหน เดี๋ยวเราลองมาจิ้มนะ โห จิ้มฟินมากๆเลยค่ะ เราจะมาเล่นบนผ้าแบบขนๆแบบนี้ไม่ได้นะคะ ต้องหาอะไรมาลองแล้วถึงจะเล่นได้นะคะ นี่ สวยไหมทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองเทลงมาเลย เทลงมา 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 ฝนเทลงมา เทลงมา เทลงมา สวย สวยไหมคะทุกคน แล้วก็เนื้อดีมากๆด้วยนะคะอุ้ยสวยนี่นะคะ เราทำจากกลีเซอรีนบอแรกขวดเดียวเองค่ะ เห็นไหมเราทำให้ได้เนื้อลุ้งขนาดนี้ ยังยังเหลือน้ำกลีเซอรีนบอแรกเอาไว้ใช้อีกนะคะ แล้วยังเหลือที่ยังไม่ได้ผสมอีกเยอะเลยค่ะ เห็นไหม พักไว้ก่อน อะไรนะอีกทีสิ พักไว้ไง พักไว้ยาวไปนะคะ ตรงนี้สวยมากเลยค่ะ ด้านในเห็นไหม เป็นสีแบบนี้สวยค่ะ โอ้โอ เห็นไหมคะทุกคน ตอนนี้เป็นสีรุ้งที่สวยสดงดงามยืด พัดกลับมาค่ะ โอ้โอ สวยไหม ดึงเลยค่ะ ดึงค่ะ เห็นไหม รวมกันแล้วจะเป็นสีอะไรคะ โทนนี้ก็จะเป็นร้อนแรง โทนนี้ก็อาจจะเป็นสีเขียวๆ เห็นไหม รวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ดูซิว่าเราจะได้สีอะไรค่ะ เวลารวมกันหลายๆสีอย่างเงี้ย สลามที่ได้ออกมา มันจะขมุกขมัวนิดหนึ่งนะคะ มันจะเป็นเหมือนแบบเนี่ยเห็นไหม สีที่เขาแบบ กระจายกระจายเหมือนเวลาเราทำเขาเรียกว่ายังไง อยู่ในจานสีอะค่ะ สีมันจะเละๆ เทะๆแบบนี้แหละค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครอยากให้ป้าพาทำอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะคะ มีคนบอกว่าอยากให้ทำเล็บอีกนะ เล็บไม่ลอกเลยอะครั้งนี้ทำไงดีอะผ่านมาสองอาทิตย์แล้วเล็บไม่ลอกเลยแก ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไง เดี๋ยวอาจจะมาเปลี่ยนลายเนาะ สอนเติมโคนก็ได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ โคนมันเริ่มยื่นออกมาแล้วนะคะ แล้วถ้าใครกดติดตาม papapha แล้วยังไม่ได้กดปุ่มกระดิ่งนะคะ ฝากกดด้วยเนาะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร ถ้าไงคลิปนี้ papapha ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปเลยจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ